ค่ะคนไกล by ตุ๊กเจโลนะคะ วันนี้นะคะเจโลจะพาไป เดินเฉี่ยวนะคะ เดินเฉี่ยว ร้าน iPhone นะคะ ของเมือง Cologne นะคะช็อป iPhone เมือง Cologne นะคะ ใหญ่ยักษ์อลังการเห็นใช่ไหมข้างหน้าเนี่ย ช็อปของเขานี่คือสวยมาก คือสวยนี่คือตึกนะ ตึกเนี้ยก่อนหน้านี้มันเป็นร้านอื่นนะคะ อุ้ยตาคัน จะบอกว่าร้านช็อป iPhone เนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้า ห้างนี้นะคะ Galerie Kaufhof เนี่ย Galerie Kaufhof เนี่ยนะ แล้วก็ ด้านหน้านี่เองนะคะ ก็คือช็อปของ iPhone นะคะ โอ้โห หลายคูหายาวเหยียดไปถึงข้างหลังเลยนะ ก็อย่างที่เป็นที่ทราบกันนะคะว่า ลูกค้าของ iPhone ก็เยอะมากนะคะ ลูกค้าเก่าของเขาก็ยังรักเหนียวแน่นกับ iPhone นะคะ แต่ตอนนี้เจโรไม่ใช้ iPhone แล้วนะคะ แค่เพียงแค่ว่า เอา คลิปนี้มานำเสนอเฉยๆนะคะว่า ตึกอาคารเนี้ยเขาสวย แล้วก็ iPhone เขาก็ มา take over ตึกนี้ไปนะคะ take over แบบไหนเจโรไม่ทราบว่าอาจจะเช่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เจโรแค่เดาไปเฉยๆนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นร้านอื่น ซึ่ง ตึกเนี้ย ร้านไหนมาลงก็เจ๊งนะคะ จนสุดท้ายเนี่ย iPhone ก็เข้ามา take ไปนะคะ ตึกของเขานะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เอา แนะนำช็อป iPhone เฉยๆนะคะ วันนี้เดินเล่นใน เมือง Cologne นะคะ แดดดีนะคะ ยังไงก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะเรากำลังเดินไปซื้อของนะคะทำธุระนั่นนี่ไว้เปื่อยนะคะยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย